<laughs> มื้อนี้ ก่อนอื่น ข้าต้องบอกชื่อเสียงเรียงนามของผู้ข้าซะก่อน ว่าผู้ข้าเป็นไผ ข้าในนามชื่อว่า ชาละมื้อ บักไก่เงินมันนำหาผู้ข้าอยู่บ่เซา มื้อก่อนนั้น มันก็ลงไปสู้กับผู้ข้า ผู้ข้าก็สู้มัน แต่บังเอิญว่า มันสู้ผู้ข้าบ่ได้ ผู้ข้ามีพลังเหนือเมฆกว่ามัน นั่น เห็นบ่ ขึ้นมาซื่อๆ กับฟ้าฮ้อง ฟ้ามันฮ้อง เพราะว่ามันต้อนรับผู้ข้า ผู้ข้าขึ้นมาตั้งแต่ในเมืองบาดาล ว่าผู้ข้าเมื่อย บาดที่นี้ ชั่วจะขึ้นมาได้ มุดน้ำแหวกเหว แหวกทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมา บ่ว่าจะเป็นป่าแซง หรือว่าเรือลำนี้ หัวตำเรือตั้งว่าสามเทื่อจั่งขึ้นมาเทิงโคกได้ ปอบมึงเอ้ย เอาจั่งซี้ มื้อนี้ขึ้นมาปรากฏกายแล้ว บักอาจารย์กับลูกศิษย์มัน บักไก่เงิน มันนำฆ่าผู้ข้าอยู่บ่เซา ผู้ข้าได้นามว่า ชาละมื้อ นี่แหละคือชาละมื้อโตจริง สินำมาอาฆาตมัน มันนำไปรบกวนผู้ข้าถึงในเมืองบาดาล มันลงไป หอกมันก็บ่มีภาษีภาษาหยังดอก เอาเข้าเหน็บซื่อๆ ก็หัก ปอบมึงเอ้ย มันมีอิหยังแน่อยู่นี่ มันมาก็ท้าผู้ข้ามื้อวานนี้ มันพากันมีความสุข สิพากันไปเบิ่งหนังในโรง มื้อวานนี้ ผู้ข้าก็เลยบอกไปว่า สมุนทั้งหลาย รอข้าพเจ้าอยู่นี่ ข้าพเจ้าจะขึ้นไปหามันเอง สำหรับสองอาจารย์กับลูกศิษย์ มื้อวานนี้มันถิ่มอิหยังไว้นี้ ไม้เท้าบ่ มันถิ่มไว้นี่บ่ ไม้เท้าอาจารย์ อาจารย์อิหยังคือจั่งถือไม้เท้าใหญ่มาแท้ ไม้เท้าใหญ่ปานนี้มันก็หนักตั๊ว บ่ต้องให้มันถืออีก พอมันขึ้นมา ก็ให้มันย่างโตเปล่า บ่ต้องให้มันมีไม้เท้าบักอาจารย์ มันเป็นหยังมันคือจั่งจะรบกวนผู้ข้าแท้ ผู้ข้าก็จำศีลภาวนาว่าผู้ข้า ถิ่มมันไปเข้าป่า บ่ต้องใช้มันอีก สำหรับเมียไก่เงินทั้งสามคนนั้น ข้าเอาไปเป็นสนมของผู้ข้าทั้งสามคน บ่ต้องเป็นห่วง ข้าดูแลอย่างดี <laughs> สูพากันไปเบิ่งหนังอย่างเพลิดเพลินโลด สูกลับมายามใดสิฮู้จักเอง ว่ากูขึ้นมาเหยียบถึงอาสมของสูแล้ว อาสมของบักอาจารย์มันก็อยู่ทางพุ้น ทางทิศตะวันออก หันหัวไปทางทิศตะวันตก มื้อนี้ต้องไปพบไปพ้อกับมัน แต่ก่อนสิไป ผู้ข้าหาอันอันนั้นก่อน ว่าแล้ว มึงเสียงไว้นี่บ่ เออ สูพากันกินเหล้าเทิงลูกศิษย์เทิงอาจารย์ ขวดเหล้าแม่นก็มีแต่มด โอ้ย ปอบเอ้ย สูพากันกินเหล้าเทิงลูกศิษย์เทิงอาจารย์ คาถามันบ่เสื่อมมันสิอยู่ได้บ่ มันก็ต้องเสื่อมเป็นธรรมดา ผู้ใดไปกินเหล้าเมาสุรา เรียนคาถาอาคมมามันเสื่อมเบิด
ว้าว
มดกัดกู ปอบมึง มาอยู่หม่องนี้มันอยู่ได้จั่งใด มดกะหลาย ในโลกมนุษย์ มันถืกกินจระเข้ มดมันก็เลยมาเจาะผู้ข้า อันนี้คือ พระของผู้ข้า ผู้ข้าพกพระขึ้นมานี่ บ่แม่นอิหยัง กันพวกมันนั่นละ ถึงว่าพวกมันสิมีคาถาอาคม แต่มาเจอพระของผู้ข้าเข้าไป มันก็ต้องยอมสยบต่อพระของผู้ข้า ซึ่งบ่มีคาถาอิหยัง คาถาของผู้ข้าบ่คือคาถาของพวกมันดอก ปักกะกุยปึ้งตากีกออีกออีอะอะอีโจกอกีโกอะอีกอเอออะอึกอึก คาถาของผู้ข้าก็มีส่ำนี้ เว้าส่ำนี้คาถาของพวกมันก็สยบไปแล้ว บ่ต้องเป็นห่วง ก็ว่าไป